สวัสดีค่ะ แพทเทิร์นนี้นะคะ ยากนิดนึง เบลถักรื้อประมาณสองวัน เจ็ดแปดรอบนะคะ กว่าจะได้ มันท้าทายดีนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วบ้านเราไม่ได้หนาวขนาดนั้น แต่ใส่เก๋ๆเวลาถ่ายรูปอะค่ะ สำหรับน้องหมา น้องแมว น้องหมาพันธุ์เล็ก น้องแมว น้องแมวที่โตเต็มวัยนะคะ ใส่ได้พอดีเลยนะคะ ใส่ในห้องแอร์หรือว่าเผื่อไปต่างประเทศ เอาไปฝากเพื่อนที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ แต่ตอนถักไม่ยากนะคะ พอคิดแพทเทิร์นออกมาแล้วไม่ยาก ตอนคิดน่ะยากนะคะ เดี๋ยวเรามาถักเบลใช้ไหมอีเกิล สี่ พี นะคะ แล้วก็เข็มเบลใช้สองขนาด เดี๋ยวตอนถักไปก็จะบอกไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีแพทที่เขียนแบบนี้นะคะ แคปที่นี่ก็ได้ที่เพจเบลก็ลงไว้ให้นะคะ ลงไว้ก่อนคลิปอีกนะคะ แคปไว้ เขาเบลก็จะบอกอยู่ว่าใช้เข็มเบอร์อะไรเบอร์อะไรนะคะ ส่วนหัวนะคะ ส่วนตรงนี้โซ่หกสิบห้านะคะ เบลใช้เข็มเงิน เพื่อให้งานมันกระชับนะคะ สอง สาม สี่ ห้า เบล เบลย่อคลิปแล้วกัน ถักโซ่ให้ได้หกสิบห้านะจ๊ะ พอได้โซ่หกสิบห้าแล้วนะคะ ลอดห่วงติดกันแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ถักโซ่สองนะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอตลอดแถวเลย แถวแรกนะคะ พอหนึ่งคอแบบนี้นะคะ ตลอดหนึ่งแถว ค่ะ แถวต่อไปเกี่ยวหน้าสองหลังสองนะคะ จำนวนสามแถวนะคะ สองหรือสามสอง จดเองลืมเองนะคะ เกี่ยวหน้าแบบนี้นะจ๊ะ เกี่ยวข้างหน้า เกี่ยวข้างหลังก็คือช้อนจากข้างหลังนะคะ ทำแบบนี้สามแถวเบลเกี่ยวใหม่ไม่หมดอะเอาใหม่แบบนี้นะคะ เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังสลับกันไปเรื่อยๆ ทำแบบนี้สามแถวนะจ๊ะ สามแถว ต่อไปนะคะ ตรงช่วงกระหม่อมของเขาตรงนี้นะคะ ช่วงกลางหัว พอหนึ่งคอยี่สิบห้า อุ้ย ตอนคิดแพท ทำลื้อทำลื้ออยู่ประมาณสองวัน ตอนแรกก็ท้อแล้วค่ะ ว่าจะไม่ทำละ ก็สู้จนได้เหมือนกันนะคะ ยี่สิบห้าแบบนี้นะคะ พอหนึ่งคอยี่สิบห้าแล้วเดี๋ยวเราถัก X กลับมา ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับนะคะ X โซ่หนึ่งก่อนนะคะ โซ่หนึ่งแบบนี้แล้วก็ X แล้วก็ A แล้วก็ X ตลอดแถวนะคะ แล้วเหลือสามหลักไว้สุดท้าย ค่ะ เหลือสามหลักสุดท้ายนะนะคะ ก็ X A ใช่ไหมคะ พอมาถึงตรงปลายแถวเราก็ A X นะคะ A X แล้วก็พลิกกลับปุ๊บ โซ่สามนะคะ เราก็พอหนึ่งคอตลอดแถวนะคะ เดี๋ยวเราเราพลิกกลับมา X พอหนึ่งคอแบบนี้นะคะ ตลอดแถว ค่ะ แล้วก็พลิกกลับนะคะ ทีนี้เราจะยุบเยอะหน่อยนะคะ X A A ค่ะ แล้วก็ถัก X ไปตลอดจะเหลือห้าหลักสุดท้าย เดี๋ยวเราจะมายุบกันอีกนะคะ ต่อไปนี้ถัก X ตลอดจนเหลือห้าหลักไว้สุดท้ายนะคะ ค่ะ ห้าหลักสุดท้ายเราก็ A A X พลิกกลับพอหนึ่งคอตลอดแถวเหมือนเดิมนะคะ พอหนึ่งคอตลอดแถวเหมือนพอหนึ่งคอเสร็จแล้วนะคะ
เหมือนเดิม
พลิกกลับโซ่หนึ่งแล้วก็ X A A เหมือนเดิมนะคะ เรา X A A ถึงแถวนี้ ต่อไปเราแค่ X A แล้วนะคะ X A A เราก็ถัก X นะคะ แล้วก็ถักปลายเหลือไว้ห้าหลัก แล้วก็ A A X นะคะ ค่ะ เมื่อ A A X เสร็จแล้วนะคะ ก็พลิกกลับมาแล้วก็ถักพอหนึ่งคอนะคะ ทีนี้พลิกกลับ แถวนี้น่าจะยุบเป็นแถวสุดท้ายนะคะ X A A X นะคะ พลิกกลับเสร็จแล้ว X A นะคะ X A แล้วก็ถัก X ตลอดแถวเหลือไว้สามหลักสุดท้ายเพื่อถัก A แล้วก็ X นะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ พลิกกลับโซ่สามถักพอหนึ่งคอนะคะ คือตรงนี้ พอหนึ่งคอเสร็จแล้ว พอกอนี่แปลว่าพลิกกลับนะคะ เพราะว่าให้เบลเขียนคำว่าพลิกกลับตลอดไม่ไหว พอตรงนี้นะคะ เบลนี่ตัวนี้คือ X A X นะคะ ตรงนี้ แล้วเพื่อนๆก็ถักพอหนึ่งคอ นี่นะคะ พอหนึ่งคอเสร็จแล้วเพื่อนๆ X พอหนึ่งคอ X แล้วก็จบงานตรงกระหม่อมน้องนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัดได้ยาวหน่อย เพราะว่าส่วนนี้เดี๋ยวจะไปเย็บต่อกับช่วงคอของน้องนะคะ ช่วงปกคอ ตัดได้ยาวเผื่อไว้หน่อยนะคะ เอาไว้เย็บ ทรงจะเป็นทรงนี้นะคะ <coughs> เรามาถักส่วนปิดช่องสามเหลี่ยมก่อนนะคะ ถักสองชิ้นนะคะ ปิดช่องสองข้าง เริ่มจาก X โซ่หนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ x แบบนี้นะ แบบนี้นะจ๊ะ พลิกกลับ มันจะเล็กนิดนึงเพราะมัน x เดียวนะคะ แล้วก็ v แบบนี้ค่ะ พลิกกลับอีก x v นะคะ แล้วก็พลิกกลับอีก x v x เบลลืมเติม x ไปตัวหนึ่ง อืม x v x แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็พลิกกลับ x อย่างเดียว เพื่อที่จะให้เขาแหลมนะคะ แล้วก็พลิกกลับ เหมือนเบลจะจดผิดด้วยแหละ แล้วก็พลิกกลับ x v ยากนิดนึงนะจ๊ะ ต้องใช้สมาธิแล้วก็ใจเย็นๆเลยนะคะ งานฝีมือต้องใจเย็นๆนะ เบลลืมแถวหนึ่ง อ่า x v แล้วก็ x เพิ่ม ตรงนี้นะคะ เบลเพิ่มให้ x v นะคะ x v แล้วพลิกกลับ นะคะ แล้วก็พลิกกลับ x x v อ่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เพื่อไม่ให้คลิปยาวมาก W A X V ก่อนสักครู่ พลิกกลับแล้ว x นะคะ ทีนี้ขยาย x x v ใช่ไหมคะ x สอง พอพลิกกลับแล้ว x พลิกกลับแล้ว สาม x v x สี่ x v x ห้า x v x นะคะ จนมาถึงห้า แล้วเดี๋ยวเบล x แล้วเดี๋ยวเบล เบลมาต่อคลิปมาถึงตรงนี้นะคะ งงไหม ตอนนี้คือ สอง x v นะคะ สอง x v มันต้องพลิกกลับแล้วมี x ขั้นตลอดใช่ไหมคะ แล้วก็ สาม x v สี่ x v ห้า x v นะคะ แล้วก็ x ขั้นตลอดเพื่อให้มันยาว ไม่ให้มันกว้างออกขนาดนี้นะคะ ให้มันยาวนะคะ ค่ะ เบลมาถึงตรงนี้แล้วก็คือ ห้า x v นะคะ แล้วถัก x อย่างเดียว ห้า แถวนะคะ ห้า x v แล้วเบล x ก่อนนะ เพื่อที่จะให้นับง่ายก็คือ แล้วก็ x เนี่ยอีก ห้า แถวนะจ๊ะ จ้า พอครบห้าแถวแล้วนะคะ เราก็ถัก หก เอ็กซ์ วี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เอ็กซ์ วี เสร็จแล้วพลิกกลับมา X แล้วก็พลิกกลับมา X อีกสองแถวนะคะ ก็คือเสร็จ เดี๋ยวถักตรงนี้ห้าแถวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ หก เอ็กซ์ วี ก็คือขยายอีกแถวหนึ่งนะคะ แล้วก็ถัก X ธรรมดาเนี่ยอีกสองแถวนะคะ ถือว่าเป็นจบงาน ทำแบบนี้สองชิ้นนะคะ เพื่อปิดขอบข้างแบบนี้นะนะคะ สองชิ้นนะจ๊ะ ต่อไปส่วนคอ ส่วนตรงนี้นะคะ คือเบลไม่อยากให้รัดคอน้อง เพราะว่า อ่า ถ้าเป็นน้องแมวเขาจะมีขนอย่างเงี้ยค่ะ แต่น้องหมาเบลเขาไม่มีขน แต่เบลว่าทำเผื่อนะคะ น้องแมว ก็เลยทำแบบหลวมๆหน่อย โดยการใช้เข็มเบอร์ใหญ่แทนเข็มเงินนะจ๊ะ เบอร์ห้านะจ๊ะ ก็คือโซ่เจ็ดสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่เจ็ดสิบนะจ๊ะ หลักแล้วนะคะ ลอดห่วง แล้วก็พอหนึ่งคอ โซ่สาม แล้วก็พอหนึ่งคอตลอดแถวนะคะแถวแรกนะคะ พอหนึ่งคอตลอดแถว เสร็จแล้วนะคะ แถวที่สอง เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังนะคะ ทำแบบนี้เป็นแปดแถวนะ นับจากแถวปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลัง ทำเหมือน ทำเหมือนส่วนส่วนหน้าเลยนะคะพอเราใช้เข็มทองเนี่ย ขนาดเข็มเขาจะกว้างขึ้น งานก็จะยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ จะได้ไม่อึดอัดตรงช่วงคอ แล้วน้องหายใจไม่ออกนะคะ ทำแบบนี้ทั้งหมดแปดแถวนะคะ ค่ะ ตรง ปลอกคอนะคะ เสร็จแล้ว ก็นำตรงนี้นะคะ มาเย็บติดกันแบบนี้นะคะ ยังเป็นแบบนี้อยู่ ยังไม่เสร็จนะคะ นำมาเย็บติดกันส่วนหัวกับส่วนปลอกคอนะคะ ถัดไปเนื่องจากว่าสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ยังตรงเนี้ย ยังขาดอยู่ประมาณ อ่า ช่วงหนึ่งนะคะ เบลก็เลยถัก X ไปกับสามแถวนะคะ ถัก X ติดอย่างนี้นะคะ ช่วงปลอกคอนะคะถัก X จนชนตรงนี้นะจ๊ะ นะคะ เราก็เกี่ยวตรงนี้เข้าไป วนกลับมานะคะ เราก็พลิกกลับอย่างนี้นะ ปึ๊บ จับหงายออก นะคะ อ๋อ ไม่ต้องโซ่ลืมไป วนกลับมานะคะ แล้วก็ X วนกลับไปจนจบแถวนะจ๊ะ พอชนปุ๊บนี่นะคะ เกี่ยวปุ๊บ กลับมาอีก เป็นแถวที่สามนะคะ แถวสุดท้าย โอ้ ไม่ต้องโซ่ เบลก็ลืมตัว X เลยนะคะ ประมาณสามแถวนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้เราต้องเย็บส่วนนี้ติดกันนะคะ เบลใช้ทางลัด ไม่ขี้เกียจนับนะคะ เบลก็นี่เลย จับพับครึ่งปุ๊บ ล็อกใหม่ไว้ก่อน นะคะ ถ้าเพื่อนๆสะดวกนะคะ ก็นับก็ได้แล้วก็แบ่งครึ่งนะคะ แต่เบล ชอบทำอะไรง่ายๆ นะคะ เย็บติดสิบห้าหลัก ก็คือข้างละสิบ ข้างละเจ็ด ตรงนี้เจ็ด ตรงนี้เจ็ด เพราะตรงนี้หนึ่งหลัก เจ็ดสองสิบสี่ บวกตรงนี้ก็เป็นสิบห้านะคะ นำสามเหลี่ยมที่ที่ถักสองชิ้นนะคะ มาเย็บปิดสองข้างนะคะ สองข้าง แล้วก็ช่วง ถ้าจะปล่อยหูให้น้องนะคะ ให้น้องเอาหูโผล่ออกมานะคะ ก็ ตรงนี้ไม่ต้องเย็บติดนะคะ สาม หนึ่ง สอง สาม นี้ไม่ต้องเย็บติด นะคะ ตรงส่วนแก้มจะมีพองๆบ้างนะคะ สำหรับน้องที่มีขน แต่ว่าข้าวโพดเนี่ย หมาที่บ้านไม่มีขนนะคะ ใส่มันก็เลยจะดู หลวมๆ แต่จริงๆแล้วทำมาเผื่อน้องที่มีขน ยิ่งน้องแมวเนี่ยชอบมีขนข้างๆนะคะ ส่วนการตกแต่งเพื่อนๆจะทำเป็นหัวใจนะคะ แล้วก็มาเย็บติดตรงกลางก็ได้ หรือทำปอมๆลูกใหญ่ๆเลยก็ได้ติดไว้ตรงกลางนะคะ แต่วันนี้เบลจะทำปอมๆติดไว้ข้างๆนะคะ เสร็จแล้วจ้ะ การตกแต่งนะคะ เบลไม่ได้ทำคลิปให้ คือตกแต่งยังไงก็ได้ เอาดอกไม้มาติดก็ได้นะคะ